Is my name,
ก็เข้าสู่ช่วงชำแหละเพลงนะครับผมของเพลงลืมแทบไม่ไหวนะครับของ SARAN โอ้โหต้องบอกว่าโคตรดราม่า ไม่นึกว่า SARAN จะมาทำเพลงแนวนี้นะแบบ ดึงอารมณ์แบบดราม่ามากๆอะ แล้วแบบ ง่ายๆเพลงนี้แบบมันพูดถึงคนที่เรารักมากแล้วสุดท้ายเขาก็ต้องไปจากเราแล้วเราก็ยังคิดถึงเขาอยู่คิดถึงมากๆแล้ว ลืมเขาไม่ได้อะมันลืมยังไงก็ลืมไม่ได้แล้วแบบกั้นน้ำตาไม่อยู่คือแบบมันนึกถึงเขาตลอดเวลา เฮ้ย สุดยอดแห่งความดราม่าจริงแล้วคือคุณข้าวหอมนี่ชอบสไตล์เสียงเขาเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์มากๆนะแล้วพอมาร้องเพลงแนวนี้มันแบบดึงอะแล้วเสียงเขาเป็นคนที่ดึงอารมณ์ได้ดีมากอะแบบมันดึงแล้วมันดาวแล้วยิ่งแบบดึงยิ่งเค้นยิ่งดึงยิ่งฟังยิ่งดึงแบบ โอ้โหโคตรจะอินกับเพลงอะจริงๆแม่เพลงแนวนี้ ต้องบอกว่า สุดยอดไปเลยมันดึงอารมณ์ได้แบบดีมาก SARAN ทำเพลงนี้แบบ คือมันเป็นการฟังเพลงแรปที่แบบดึงอารมณ์อะไม่ใช่ฟังแล้วสนุกฟังเอามันมายิ่งแบบยิ่งแรปยิ่งดึงอารมณ์ยิ่งแบบโอ้โหยิ่งพูดยิ่งเจ็บยิ่งช้ำ ยิ่งแบบนึกถึง เข้าใจไหมคือแบบ feel เนี้ย feel แบบคิดถึงเออคิดถึงมันลืมไม่ได้มันคิดถึงคือบอกไงเพลงนี้เหมือนจะบอกว่าคิดถึงอะ แต่คือเอาความว่าคิดถึงมาขยี้ให้มันแบบขยี้มากๆให้มันแตกละเอียด กระจายเป็นเนื้อต่างๆว่ามีคิดถึงเพราะอะไรนู่นนี่แบบโอ้โห สุดยอดจริงๆเลย เป็นไงล่ะผมว่าหลายคนต้องแบบอินจัดเลยกับเพลงเพลงนี้แบบฟังแล้วแบบ มีใครน้ำตาร่วงมั้ยไหมเนี่ยยิ่งใครเพิ่งน่าจะอยู่ เพิ่งเจอ feel เนี้ยอาจจะแบบเพิ่งผ่านเรื่องนี้มาอาจจะแบบ เปิดเพลงแล้วฝักบัวรดน้ำใส่หัวอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่มุมห้องน้ำอะไรเงี้ยอาจจะแบบ feel นี้เลยนะแบบต้องขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะครับศิลปินที่มา featuring กับ SARAN นั้นชื่อว่าไม้หมอนนะครับผมแต่ผมจำผิดว่าชื่อไม้หอมนะครับผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เสียงคุณข้าวหอมเอ้ยไม้หอมข้าวหอมว่างั้นน่ะข้าวหอมเหล้าขาวเสียงคุณไม้หอมนี่คือ โอ้ยดึงอารมณ์แบบดีมากดีมากโอเคนะครับผม ก็นั่นแหละคือโดยรวมคือโอเคผมชอบแหละเรื่องของสไตล์การ ดึงอารมณ์เรื่องของการทำให้อินกับเพลงอะไรอย่างเงี้ยถึงไม่ใช่แนวเพลงที่ผมชอบเท่าไหร่เพลงแนวดราม่าอะไรเงี้ยเพราะมันแบบไม่ค่อยดีต่อใจเนาะเราอยากฟังเพลงสนุกๆให้ชีวิตมันดูมีสีสันแต่คือยอมรับจริงเพลงนี้มันดึงจริงๆนะด้วยน้ำเสียงด้วยเนื้อหาด้วยอะไรหลายอย่างแล้วมัน โหเจ๋งเลยโอเคนะครับผมผมว่าหลายคนต้องชอบหลายคนต้องแบบดราม่านะมีใครแบบ อารมณ์แบบไปขนาดไหนนี่มาบอกให้ผมฟังได้ว่าแบบเตลิดไปขนาดไหนแบบอินจัดอะไรเงี้ย นะครับผมโอเคถ้าเกิดใครแบบ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมกด Subscribe ด้วย ส่วนใครมีเพลงอะไรอยากนำเสนอให้ผมทำ reaction แล้วมาดูว่าผมชำแหละเพลงแล้วแบบจะรู้สึกยังไงกับเพลงเพลงนั้นบ้างก็ส่งมาให้ผมฟังได้นะครับผมแจ้งผมได้ว่าอยากให้ผมฟังเพลงนี้อะไรเงี้ยถ้าเกิดเป็นเพลงที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะทำ reaction ให้นะครับผมโอเคแล้วไงเดี๋ยวเจอกันเพลงหน้ากันวันนี้ก็ see ya goodbye.